สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพี่น้อง พบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน เกี่ยวข่าวแม่น้องมินนี่คือเก่าพี่น้องรอบแรงพี่น้อง เกี่ยวบ่ไหวต้องใส่ตัวเสริมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หาตัวเสริมมาซอย
ตัวเสริมพี่น้องเอ้ยเอาตัดบ่เป็นไปใส่เบาไข่เห็ด
จ้าแต่มันแล้วภายใน
มือนี่
มื้อนี้
ป้าโตบ่แล้วบ่ขึ้นแม่นบ่ ป้าโต สู่ห้าทุ่มหนึ่งผุดติเนาะ แม่น้องมินนี่ สู่ห้าทุ่มหนึ่งบ่
แม่น้องมินนี่ว่าขั้นทุ่มหนึ่งงานจ่ายไปเลยสามมาสั่นจวดมาสั่น
เอาเบิ่งด้วย แค่ถือตัวนี้ มื้อนี้จะจะมาเล่นนำ
อะไรซะจอย
สาวสวย
เกี่ยวกันเน็บแอร์ไว้ก็ได้
ตอนแรกว่าเอามาให้อันบ่าวไข่ตัด บัดนี้เคยอันผู้ไทยติดใจพี่น้องเอ้ย จนบ่ปลา
ทึกไว้
พึกไว้
ห้องไม้ให้กว่าผู้บ้านแบกวะ สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้องนำเขามาเบิ่งคลิปเป็นผู้ขัดเนาะ ผู้บ้านแบกนะ ห้องไม้ให้กว่าผู้บ้านแบก เดี๋ยวเราไปเบิ่งลูกร้านเราเบิ่งตรงนี้ เอากันละคันเราได้จับไม้เลย จนได้คอว่าโอ้โห
สาวจ้อยเฮ็ดหยังสาวจ้อย
นั่งแทบก็ผู้บ่าวได้สั่งโฆษณาคลิปได้คะแนน
ข่อยค่อยข่อยขั้นให้ข่อยตัดนี่บ่ไหวข่อยสิเมาอัน ควันอันเครื่องตัดนี่แหละ ทั้งแดดทั้งร้อน
เมาเกี่ยวเข่าหน้าแม่มินนี่ สู้ๆท่านผู้ชม อยากแล้วพี่น้อง
สู่ตายเนาะงานนี่
หมู่แล้วเบิดแหละ
หารุ่นน้ำกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิสำเร็จบ่
แม่มินนี่ว่า
ยังบ่หลาย
แม่มินนี่ว่าสิขาเป็ดฉลอง
ตอนแรกนี่บ่
แม่น
ขาจักโตไม่เท่า
บ่ได้เมื่อง่ายดอกห้าวน่ะระดับเมื่อคืนนี่พู้นแหละ
ขาเคิงโต
มันเป็นตาอยู่อยู่เดือน
ปะ
มันเป็นตาอยู่อยู่
เมื่อตอนนี้กับพระรูปนะ
บ่ลุกเนาะ
ว่าเราขาเคิงโตบ่ได้กันจักสองสามโตเออปันกันผู้ละเคิงโตเคิงโตก็ยังใครได้เนาะ
ปันกันผู้ละคาเมื่อปีของใครได้เนาะ
มาสู่ลูกสู่ผัวกิน ขาเคิงโตจะพักกันดมเอา
โหดเกิน โหดเกินเคยใหม่นี่พี่น้องเอ้ยจนหมดถิ่มหมดเครื่อง น้องแคทว่าอยากลองอยู่
ติดใจ
น้องแคทว่าอยากลองคือสิบ่ได้ลองดอกค่ะแนวนี่ เคยใหม่บ่ยอมปล่อยให้เลย คันเล่าบ่เมื่อย บ่ให้โอกาสเลย
ป้าว่าเมื่อแรกนี่เสียใจ บ่ได้ต่อดอกแข่งขาลูกเจ้านะ
บ่ได้ต่อแขนต่อขา เคยใหม่เมื่อย
เมื่อย
เอวเสีย เอลเสียไม่ใช่เอลกังเว้น
<laughs> มาใส่แอลกลางเว้นบ่
บ่ได้ต่อแขนต่อขาแล้วมื้อแรง
บ่ได้ต่อเลย
เราบ่ได้ตัดหนาใหญ่เราบ่เมื่อยดอก เราไปหนาน้อยๆ
แม่น มีแต่เกี่ยวเอาบ่ไหวพี่น้องเอ้ยต้องใส่ตัวเสริม ยันบ่แล้วหน้าแม่น้องมินนี่พี่น้อง กว่ามื้ออื่นเป็นวันชิ้นใหญ่วันวันพระพี่น้องวันชิ้นดับ วันพักผ่อน
เบาหน่อยแค่นี้
รอบแรกได้มาตื่มสองคนพี่น้อง ป้าว่ากับเคยใหม่ ป้าเราติดใจแล้วจนบ่ป้า
ก็สิแล้วให้บุเลยเฮ้ย ยังเนาะนะคือยังขี้อยู่ก็มีเนาะ
<laughs>
เอาไว้เห็ดผักปู
เอาไว้ให้งัวซิมให้งัวบ่ได้กินเนี่ยมันหลอนคัก ต่อเพื่อนก็จนจำ แซมเสียเพื่องไม่เท่า <laughs> อยากจะโพดเพื่องอยู่
สืบใจผมมินนี่ก็เพื่อจะจำ
<laughs>
เกี่ยวกับให้เกี่ยว
ปีนี้เจ้าสิได้ขายเพื่องอยู่เด้อพ่อเฒ่า
ไปนี่พี่น้อง
<laughs> ตัดเบิดทงนี่ยันโพดเพื่องอยู่
เครื่องหลายโพดวะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าปีหน้า จัดหนักเลยปีหน้าเนี่ย
โพดโพดจนจำ เอางัวมาผูกนี่งัวหายสิสิเสียใจ บ่ได้กินเพื่อง <laughs> เหลือแต่ต้อเพื่อง เหลือแต่ต้อต่ำๆพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนยาย
เขาเกี่ยวยังว่ายังสูง คนติดใจก็สิบ่ป้าแหละแหละ
ต้องว่าหาว่า พยายามขึ้นนะเนี่ยผู้ชายยาแล้วมันแบบนี้
เดี๋ยวกลับล้างดูหาอันไอ้แคท ป้าไว้บอลละต้นสองต้น
แล้วก็ต้ม มันน่ะลงเงินลง แต่แล้วหนาน้อยโพด
นานแล้วเนาะ
แบบซิวๆนะเพิ่นเฮ็ด ตะแล ตะแล โอ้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 
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้โอ้โอ้พระใหม่จักแล้วดัน
<laughs> เพิ่นเพิ่นกำลังใส่สติ
บอสิบอกเพิ่นว่าเอาหน้าใหญ่กว่าหันแน่นะ
คุณน่ะพลาดสับสิมัดยาก
เออ เริ่มแล้วได้บัดนี้เริ่มไปแล้วเด้อผ่อนเขานะ
มัดยากแน่นี่นะ ใครจะมัดก็มัด <laughs> ถ้าแบบนี้
กองงามๆแน่ผ่อนเข่านั่น กองงามๆแน่ผ่อนเข่านั่นเฮ้ยโทรศัพท์มาเฮ้ย
ยาดอกเขาบ่ได้มา
ว่านั่นน่ะก็ว่า
ติดใจแล้วเนาะ
เห็นหน้ากว้างๆแน่
ป้าจำคักอันนี้เพิ่นเฮ็ด
มีการหยุกจัก
คือจำคักแท้
โยกคือแน่จักนะกะ
นักปลายแหละ
หนักไป ตัดไปเบิดมือแห่งลอยและ เข่งสายจักขึ้น คุณนะเพิ่นเฮ็ด ขากแห้งว่าซั่น อีกอีกสองหนาคือสิแล้วเนาะไห้นี่
จักน้องแพทไปจัดการอยู่ ให้น้องแพทจัดการอีกจักสองรอบ รอบเดียวกับ เปิดละ
ปีหน้านี้อันแปลว่าตัดเบิดทงอยู่คะแนนนี่เคยใหม่ติดใจ ตัดมือหนึ่งมัดช่องมือ
ได้อยู่แล้ว จักแล้วเบากว่าจัก จักได้นะ แต่ผสมน่ะมันนะ
ของเฮากับแบบบ่ผสมหั่นแหละ ตัดมือทำอิฐพออีเดือนจนว่าขึ้นมายามแมลงซ้ำงาบอยู่ เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งหนักเนาะผัดแดดหะนะ ผัดง่วงอยู่เบิดมือ เฮาน่ะมินน้ำมันมันมินควันมัน จักเครื่องหนึ่งกับคนสองสี่หกคนแปดคนจักสิแล้วก่อนพี่น้องเลย
มาเลย
สาวจ้อยป้าเทียงสาวโพสีอำลำอำลำ บ่าวใบพี่น้องเลย
คุณพ่อได้พี่น้อง เกี่ยวกับม้วนมวน
ฟังเสียงผู้ชายด้วย ฟังเสียงผู้ชายดู
พัฒนา
สบายดีพี่น้อง <laughs> บ่าวใบพี่น้องเกี่ยวเฮียงสาวโพสีอำลำอำลำ
มักเที่ยว
แน่
เกี่ยวกับมวนนะครับ
เกี่ยวไว้เฮ้ย แล้วไว้เมื่อไว้
นะ
สู่ตาย
สู้ตาจ้า
เอาให้แล้วบ่มือนี่
แม่น
จัดไปพี่น้องเลย
ไปจ้า
อ้าเปลี่ยนแล้วบัดนี้บ่ไหวแล้ว
เปลี่ยนวะ
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ กับสบายดี
เพิ่นน่ะฮอด